เหมือนเป็นลางเปิดไอจี แตงโมนิดา โพสต์ก่อนตกเรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด จากกรณีเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู รับแจ้งจากประชาชนว่ามีหญิงสาวตกน้ำสูญหายภายในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ดเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้ามาตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าว ซึ่งต่อมาทราบว่าเป็นนักแสดงสาว แตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมน้ำหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าหน้าที่ประดาได้ค้นหาร่างของ แตงโมเบื้องต้นยังไม่พบนักแสดงสาวแต่อย่างใด ท่ามกลางความเป็นห่วงของครอบครัว เพื่อนดาราและแฟนคลับ ทั้งนี้หากย้อนกลับไปอินสตาแกรมแตงโมนิดาได้โพสต์ภาพไปเที่ยวที่ภูเก็ตขณะที่ตัวเองยืนอยู่ริมหาด ท่อนบนใส่บรากับกางเกงขายาวพร้อมระบุแคปชั่นว่า The Sunset to Rise Again ซึ่งมีความหมายว่าอาทิตย์อัสดงขึ้นอีกครั้ง และหากย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพบว่าสาวแตงโม ได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมระบุข้อความว่า Happy Valentine's Day นะคะที่รัก วาเลนไทน์ปีที่สองแล้วนะเราผ่านกันมาได้ดีมากๆเลยวันพรุ่งนี้และต่อต่อไปยังมีเรื่องราวอีกมากมาย อาจจะเจออุปสรรคเข้ามาเจอกับความทุกข์ทรมานมีเหตุการณ์ในชีวิตต่างๆที่ต้องใช้การตัดสินใจที่ยากขึ้น อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดที่เราไม่อาจรู้เลยแต่ขอให้ความรักของเราจะยังแข็งแรงแบบนี้ใส่ใจกันและกัน อดทนซึ่งกันและกันเข้าใจและอภัยให้กันแบบนี้ตลอดไปแฮชแท็ก เอาหัวใจผูกกันไว้เพื่อเป็นพลังและเติบโตไปด้วยกันนะ